five Minute Podcast.
ไอเดียดีๆในห้านาที สวัสดีครับ five minutes podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ช่วงนี้ ผมผมผมเพิ่งนึกออกเมื่อกี้ตอนอัด podcast ว่าเออไม่ได้ทักทายท่านผู้ฟังเลยนะฮะ ก็เลยจะมาทักทายซะหน่อยนะครับ ว่าเออเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ใครที่เครียดๆอยู่ช่วงนี้ก็พยายามหาทางคลายเครียดนะฮะ ก็จะบอกว่าผมไม่เครียดก็ไม่ใช่ ผมก็เครียดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมค้นพบว่าได้ผลนะฮะ ก็คือการรักษารูทีนของตัวเองให้ดีนะครับ พยายามนอนให้พอนะฮะคือช่วงนี้มันมีคืองานมันเยอะเนาะเราก็บางทีลากกันสี่ทุ่มเที่ยงคืน นะตื่นมาก็อย่างผมเนี่ยต้องตื่นเช้าต้องมามาเตรียมข่าวไปอ่านตอนเช้าใช่ไหมฮะ แล้วมันก็บางทีก็นอนน้อยเนี่ยเพราะว่านอนน้อยมันยิ่งทำให้เราเครียดนะมันยิ่งแบบเหมือนมันคิดอะไรไม่ออกผมมันตื้อๆไปหมดนะครับแล้วก็ออกกำลังกายนะฮะช่วงนี้ผมไม่ได้ ไม่ได้วิ่งเยอะอะไรมากมายเหมือนสมัยก่อนละวิ่งแค่พอ พอประมาณนะฮะเพราะว่าเวลามันมีน้อยช่วงเช้าต้องรีบไปอ่านข่าวเนาะแต่ก็ก็ยังวิ่งอยู่นะครับวิ่งในบ้านเนี่ยยูเทิร์นเยอะนิดนึงนะฮะ รักษาสุขภาพนะฮะเราผมคิดว่าพอสุขภาพกายดีสุขภาพใจก็นั่งสมาธิอะไรเงี้ยนะฮะก็จะช่วยเรื่องความเครียดไปได้มันเกี่ยวข้องกันหมดนะฮะพวกนี้นะครับก็พยายามหาเวลาผมเชื่อว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ลำบากสำหรับ แทบทุกคนนะนะฮะลำบากมากน้อยต่างกันไปแต่ก็มีความลำบากกันเราก็ อยากให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับเจอใครระหว่างวันพยายามทำดีๆกับเขาได้ก็ดีนะครับผมคิดว่าก็เป็นการ เกื้อกูลกันช่วงนี้นะคือมันเครียดไปหมดอะนะฮะทั้งสังคมเนี่ยมันตึงไปหมดตอนนี้มันตึงมากนะฮะแต่แต่ไม่ได้จะมาคุยเรื่องนี้ <laughs> จะมาคุยเรื่องโลกร้อนนะฮะขออภัยทักยาวทักยาวไปนิดหนึ่งนะครับโอเคผมได้เอ่ออ่านรายงานฉบับหนึ่งน่าสนใจนะครับอยู่ในเอ่อ อี ไอ ซี นะฮะ Economic Intelligence Center ของ เอส ซี บี นะฮะคือเล่าอย่างนี้ ช่วงก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่เกิดโควิดเนี่ยเรื่องโลกร้อนจำได้ไหมเป็น agenda ใหญ่สุดนะฮะเกรตา ธันเบิร์กขึ้นเวที World Economic Forum อะไรต่างๆเหล่านี้ นะฮะเอ่อพอพอเจอโควิดทุกอะไรนั่นก็เลยเหมือนหายไปแต่จริงๆมันไม่ได้หายครับปัญหาก็ยังอยู่นะครับทีนี้พูดถึง World Economic Forum เขาบอกว่า แต่ก่อนน่ะแต่ก่อนคือทศวรรษที่แล้วนะฮะ ปี สองพัน อาจจะ สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบ อะไรเงี้ย ความเสี่ยงของเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันจะมันจะเกี่ยวกับเรื่องพวกภูมิรัฐศาสตร์ที่พวกฟองสบู่พวกสงครามในตะวันออกกลางอะไรอะไรเทือกๆนั้นนะครับแต่ว่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเป็นปีแรกที่ความเสี่ยงสูงสุดห้าอันดับแรกของโลกนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้นนะฮะสภาพอากาศแปรปรวนภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับทั้งสิ้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะมาชวนคุยว่าการเปลี่ยนแปลงต่อสภาพอากาศก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจได้อย่างไรนั่นเองนะครับมันมันเกิดได้สองรูปแบบนะฮะรูปแบบเนี่ยรูปแบบที่หนึ่งคือก่อให้เกิดการชะลอตัวทางกิจกรรมทางเศรษฐกิจเช่น ผลกระทบจากภัยแล้ง ชัดเจนนะฮะเมืองไทยตอนนี้เราแล้งที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีนะฮะ สองนะฮะก่อให้เกิดความเสียหายโดยตรงต่อทรัพย์สิน เช่น เฮอริเคนแคทรีนานะครับในนิวออร์ลีนส์นะฮะโอ้โหครั้งนั้นนี่หนักหนักหนักหนาสาหัสมากนะฮะปี สองพันห้า นะครับ หรือ จริงๆมันมีอีกหลายเหตุการณ์อะเนาะไฟป่าอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ไฟป่าเองที่ที่เมืองไทยเราเองก็ยังต้องต้องต้องจัดการนะฮะ ทีนี้มาตรการรับมือของประชาคมโลกเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำยังไงบ้างนะครับจริงๆก็ต้องบอกว่าหลายรัฐบาลเนี่ยก็ก็มีมาตรการต่างๆมานานามีทั้งมาตรการทั้งแครอททั้ง stick ก็คือมีทั้งลงโทษทั้งให้รางวัลนะครับลงโทษก็คือเหมือนมันไม่ใช่ลงโทษคือเหมือนกับ ให้ต้นทุนมันสูงขึ้นนะฮะมี carbon pricing นะฮะมี carbon tax นะครับเอ่อหรือว่า emission trading scheme คือ อี ที เอส อันนี้ไม่เป็นระบบการซื้อขายใบอนุญาตการปล่อยเรือนกระจกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ใครก็ตามที่ทำให้ อุตสาหกรรมที่ปล่อยเรือนกระจกน้อยๆนะฮะก็จะได้เหมือนกับได้ได้ tax break ไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นที่บอกเป็นทั้งเป็นทั้งคาร์บอนทั้ง stick นะครับ ผลกระทบ ของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในไทยและการรับมือเนี่ยก็น่าสนใจนะครับจากรายงานของ Global Climate Risk สองพันยี่สิบ ไทยเป็นประเทศที่มีความเปราะบางต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเป็นอันดับที่แปดของโลกเลยนะฮะ โดยที่ผ่านมาในความเสียหายที่เห็นได้ชัดเจนส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในรูปแบบของภัยแล้งและน้ำท่วมเป็นหลักนะครับ อย่างภัยแล้งและน้ำท่วมในอดีตเนี่ยมีความรุนแรงแตกต่างกันไปอย่างในกรณีปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยนะครับเราได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมเนี่ย สองหมื่นสี่พัน ล้านนะครับเป็นน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ของประเทศไทยนะครับโดยมีสาเหตุมาจากการได้รับผลกระทบจากพายุมากกว่าห้าลูกในปีเดียวกันนะครับแล้วก็มีปรากฏการณ์ลานีญานะฮะที่ทำให้ฝนตกเร็วและมากกว่าปกติ ในขณะที่ปี สองพันสิบสาม เนี่ยได้รับผลกระทบจากประสบการณ์เอลนิโญนะครับทำให้เกิดภัยแล้งนะฮะมีความเสียหายมากกว่า สามพัน ล้านบาท นะครับแล้วก็ยิ่งกว่านั้นเนี่ยในปีนี้นะครับกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าจะเป็นปีที่ภัยแล้งเนี่ย สูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีอะนะฮะสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีนะครับระดับน้ำฝนในใกล้เคียงกับปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ซึ่งเป็นปีที่แล้งที่สุดนะครับ และภัยแล้งนี้อาจสร้างผลเสียต่อเศรษฐกิจทางตรงได้กว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท นะฮะ เอ่อมาตรการรับมือนะครับในปัจจุบันนี้ทางภาครัฐเนี่ยไม่ได้มีข้อกำหนดเกี่ยวกับระบบราคาคาร์บอนอย่างเป็นทางการเหมือนประเทศอื่นนะครับแต่ว่าได้มีการใช้ระบบตลาดคาร์บอนแบบภาคสมัครใจนะฮะหรือเรียกว่า Thailand Voluntary Emission Trading Scheme นะฮะ Thailand วี อี ที เอส ซึ่งเกิดจากความสมัครใจและความร่วมมือของผู้ประกอบการในภาคเอกชนเองโดยไม่มีข้อผูกมัดตามกฎหมายนะฮะจากข้อมูลปี สองพันสิบแปด มีบริษัทที่เข้าร่วมทั้งหมด สามสิบสาม บริษัท มีปริมาณการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัน เอ่อ ตันคาร์บอนไดออกไซด์นะครับรวมมูลค่าประมาณ สาม ล้านบาท หรือประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ บาท ต่อตันนะฮะ อันนี้คือเรื่องของการจัดการคาร์บอนเรายังมีแผนอื่นอีกนะฮะเรามีแผนแม่บทรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สามสิบห้า ปีเลยนะฮะตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพัน ห้าสิบ นะฮะเป็นแผนแม่บทใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีแผนพลังงานทางเลือก และพลังงานทดแทนนะครับ เอ อี ดี พี สองพัน สิบแปด นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในห้าแผน หลักของการพัฒนาผลิตไฟฟ้าโดยกระบวนการพลังงาน ทดแทนนะครับผมซึ่งมีการตั้งเป้าไว้ด้วยนะว่าต้องการผลิตไฟฟ้ารวมสุทธิภายในปี สองพันสามสิบเจ็ด เนี่ยที่โดยพลังงานทดแทนเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีแผนแม่บทในการจัดการทรัพยากรน้ำนะฮะซึ่งเริ่มต้นใช้ปี สองพันสิบแปด แล้วจะไปจบลงปี สองพันสามสิบเจ็ด นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เนี่ยบอกว่าปัญหาของ สิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยรุนแรงมากๆเลยนะฮะวันก่อนที่ผมสัมภาษณ์คุณวรรณสิงห์ประเสริฐกุลทางโทรศัพท์เนี่ยนะฮะหลายท่านที่ดูข่าวเช้าอยู่จำได้คุณวรรณสิงห์พูดประโยคนึงซึ่งทำให้ผม รู้สึกว่า มันอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะก็คือว่าคุณวรรณสิงห์พูดบอกว่า ถ้ามองกันเรื่องของปัญหาเรื่องของโลกร้อน climate change จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มัน จะทำให้โควิดนี่ดูดูเป็นเรื่องเล็กไปเลยอะมอง long term ครับเพราะฉะนั้น จบโควิดเนี่ยนะ เดี๋ยวต้องมาว่าเรื่องนี้กันต่อแบบจริงจังนะฮะเรื่องของ โลกร้อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast.
ไอเดียดีๆในห้านาที